มาที่อีกหนึ่งรางวัลนะคุณ
แทนครับ
ค่ะ
รางวัลต่อไปเป็นนักแสดงนำชายยอดเยี่ยมคือ
คุณ Poh Natthawut ค่ะจากละครลูกคาดค่ะ
เย้ เห็นไหมสีผิวคล้ายกันบอกแล้ว
แหมแหม
ปีนี้คนค้ำมาแรงครับ
แสดงความยินดีด้วยนะคะ ให้พี่ป๋อกล่าวอะไรสักเล็กน้อยค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณ ช่องเจ็ดนะฮะ ขอบคุณคุณแดงสุรางค์เปรมปรีนะครับ ขอบคุณพี่หลอด สยบสังวรบุญนะครับ ขอบคุณบริษัทดีด้าขอบคุณ ปาช้างนะครับผู้กำกับเรื่องลูกคาด ขอบคุณนักแสดงลูกคาดทุกๆคน นะครับและขอบคุณสตันแมน ที่เหน็ดเหนื่อยกับเรามามากนะครับแล้วก็ ต้องขอบคุณแฟนๆช่องเจ็ดสี ที่ ติดตามเรื่องนี้มาตั้งแต่คมแฝกแล้วจนมาถึงลูกคาดนะครับ ถึงแม้ว่าผมไม่แน่ใจนะครับว่า ผมจะมีโอกาสได้เล่นละครลักษณะคมแฝกหรือเปล่าแต่ผมเชื่อว่าคมแฝกหรือลูกคาดจะยังอยู่ในหัวใจของหลายๆคนตลอดไปขอบคุณครับ
ยินดีด้วยอีกครั้งนะครับคุณปอนะ
ยินดีด้วยอีกครั้งค่ะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กับสองดาราที่ได้รับรางวัลจากสยามดาราสตาร์อวอร์ดนะคะ อ้ำพัชราภาและก็พี่ป๋อค่ะ
นำชายนำหญิงนะจ๊ะในส่วนข้องละครนะครับผมเป็นยังไงบ้างครับรางวัลในวันนี้
ใช่แล วนี่ ค่ะ
ดีใจนะคะพูดจริงเลยว่าตื่นเต้น เพราะว่าปกติแล้วรางวัลจากการแสดงนี่มีไม่กี่ตัวด้วย
อืม
ค่ะ
ค่ะ แล้วพี่ป๋อล่ะคะ
รางวัลสวยมากเลยครับสวยมาก
มากๆค่ะ
แล้ว
เหมือนแก้วชนกันได้
ใส่น้ำ
ใช่ใช่แล้วสวยมากแล้วที่สำคัญคือก็เป็นรางวัลที่ก็ผมเชื่อว่าแต่ละคนอยากได้นะ
อ่า
แต่ก็ต้องให้เกียรติผู้ที่เข้าชิงทุกท่านนะผมว่าความสามารถก็ใกล้เคียงใครได้
ใครได้เราก็ดีใจ
ก็สมควรหมดจริงๆ
อืม
แต่เพราะว่างานที่สำคัญที่สุดก็มุ่งมั่นเพื่อให้ประชาชนดูละครสนุกมากกว่า
อืมนอก
หล่อเลยอ่ะ
โอ้ย
ดูเป็นพระเอกพระเอก
เป็นพระเอกก็ต้องรอตลอดเวลานะจุดนี้นะฮะนอกจากวันนี้เป็นวันมอบรางวัลสยามดาราสตาร์อวอร์ดแล้วนะครับนอกจากนั้นยังเป็นการครบรอบ
ค่ะ ค่ะ
5 ปีของสยามดาราด้วยนะครับผมก้าวขึ้นสู่ปีที่ 6อยากจะให้อวยพรอะไรกับสยามดาราสักหน่อยครับ
ค่ะก็ขอให้ทีมงานทุกคนนะคะ มีความสุขมากๆแล้วก็ผู้อ่านด้วยอ้ำเป็นอีกหนึ่งคนที่เป็นผู้อ่านค่ะ ขอให้ผู้อ่านทุกคนน่ารักค่ะ
นี่
ครับผม
ค่ะพี่ต่อค่ะอวยพรเลยค่ะ
ก็ผมว่าทีมงานสยามดาราทำงานหนักมากนะครับตอนนี้มีงานหนักมากไม่ติดตามน้องอ้ำก็เหนื่อยแล้วนะว่าไหมแต่ก็ไงก็ขอให้มีความสุขมากๆแล้วกันนะครับแล้วขอให้เงินเดือนขึ้นด้วยกันแล้วกันนะครับ
อืม
โอ้อันนี้ทีมงานชอบ
อันนี้ปลาบปลื้มเลยยังไงก็ต้องขอแสดงความยินดีกับรางวัลวันนี้แล้วก็ขอบคุณมากครับขอบคุณครั
ค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
บ
ขอบคุณค่ะ